Ja, da ne.

ต okay, ัวที่สองตัวที่ห้าแต่ว่าปลาทั้งใส่ลงไปฮึสนอทตไมมีเผ่าขู่ขีกับบุรล่ะโว้จาเออกลากับบุรุษไมมีเด้วยมันจะไก่มาดองเราไปกินทีนองเลย ไปแล้วไปอีหลีไปอีหลีออกแล้วเอาขึ้นเอา้นก่อนนี่ฮะเดี๋ยวพี่อ้ยังไปกับขะไงเนาะไฝเด้อมาะว่าไปเอาขึ้นมาได้ผมไปว่าไปมาแล้วพี่นได้ท้ายกันยิ้มออกแล้วาแล้วบานี หลายตัวลตแล้วประมาณสองโลสามโลอไปไหนเหรอปลาชีวะมาชีไปแล้วนี่อยู่บนกอเหรอโป๊กขนาดไหนฮปกสองสามส่อนปกแต่ปกวายัยยยยยยานมาอยู่

ได้ทายว่าสอดเปล่าไปนึงอืมอีกทึกอีกสิว้าวพี่น้องพี่น้องกินข้าว่ามันขึ้นน้อยเลยใส่มันน้อยไปนีนะสองโลปลายสองโลปลายพี่น้อง ท้อยท้อย,ย,ย,ยมาแต้ฝุ่นบบนี้ฝ่าเนี่ยแค่ได้ข้อกอกขัโอ้ต่นเตนเหรมนจะหา